เพื่อน มื้อนี้เฮามีเกมจะเล่นกับโตเล่นนำเฮาบ่ ได้ มาเลย ถ้าโตตอบถูกโตเอาเนี่ยฟาดหัวเฮาเลย แต่ถ้าโตตอบผิดเฮาสิเอาเนี่ยฟาดหัวโต โอเคบ่ โอเคเพื่อน จัดไป ลุย คำถามแรก รองเท้าอะไรหายาก รองเท้าหาย <laughs> เสร็จข้าละจะเคาะมันธรรมดาไป ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน คำถามที่สองเลย ตัวอะไรชอบอยู่ในห้องสมุด ตัวหนังสือ
Oh my god.
เสร็จอีกแล้ว พญานาคอยู่ที่ใด อยู่ในถ้ำใดว่าแล้วว่าบ่ถือกพญานาคอยู่ข้างกล่องไม้ขีดไฟเว้ยเฮ้ยนะ <laughs> เสร็จข้าเสร็จละ เขาเคาะตัวค่อยๆนึงมันสองเทียนึงแหม่ตัวเฮ็ดแห้งแท้ พอเศร้าเล่น เซาเล่นโอ้เซาก็เซาว่ะ ไปคืนแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย